ยายออน แกก็รู้ว่า ฉันใจดีมากแค่ไหน ให้แกยืมเงินไปตั้งสามแสน นี่ก็จะเข้าปีที่ห้าแล้ว ทั้งต้นทั้งดอก แกไม่เคยคิดจะใช้คืนฉันหน่อยบ้างเลยเหรอ ดวงตาคนพูดแข็งขึงขึ้นมาแทบทันที ด้วยรับรู้ดีว่า เงินที่ให้เพื่อนรักยืม ดูแล้วไม่มีทีท่าว่าจะได้คืนเลย แม้แต่บาทเดียว อืม นุชจ๋า นุชเพื่อนรัก แกก็รู้ดีว่า ตั้งแต่คุณองค์อาจจากโลกนี้ไป ก็ต้องแบกรับภาระหนี้สินที่คุณองค์อาจก่อไว้ ไหนจะเจ้าหนี้รายย่อยอีก แถมธนาคารที่เขาไปกู้มา บ้านหลังนี้ก็ไม่รู้ว่าธนาคารจะมายึดไปวันไหน ดีหน่อยที่มีแกเป็นเพื่อนรัก ไม่งั้นฉันกับลูกก็คงไม่มีชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้หรอก ดวงตาคู่งามมองหน้าเพื่อนรักระห้อย นุชจ๋า ออนยังซึ้งในน้ำใจของนุชมาตลอดเลยนะ ออนขอโอกาสอีกสักหน่อยนะนุชนะ นี่ยายปีก็เพิ่งเรียนจบพยาบาลมา เพิ่งจะไปรับปริญญามาหมาดๆ และคิดว่าพรุ่งนี้จะไปสมัครงานที่โรงพยาบาลเอกชนที่อยู่แถวบ้านนี่แหละ ฉันไปสืบมาแล้วนะ ได้เงินเดือนและค่าโอทีมากกว่าโรงพยาบาลเอกชนอื่นเกือบเท่าตัวนะแก เห็นว่ารับลูกค้าจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นประเทศแถบตะวันตก หรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ก็แห่กันมาเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้ ที่นี่มีแต่หมอที่เก่งๆทั้งนั้นนะ แต่พยาบาลที่จะเข้าทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนี้ได้ ต้องเก่งภาษาด้วย ดีหน่อยที่ฉันเน้นเรื่องนี้กับลูกมากเป็นพิเศษ ถือว่าฉันทุ่มจนหมดตัวเลยล่ะ เพื่อให้ลูกสาวได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องภาษา และยายปีก็ไม่เคยทำให้ฉันผิดหวังเลยนะแก ดวงตาคู่งามฉาบฉายไปด้วยประกายตาแห่งความหวัง เมื่อคิดถึงลูกสาวอันเป็นที่รัก บังออนรู้ดีว่าความจริงของชีวิตที่บ่งบอกถึงช่วงจังหวะในการก้าวย่าง ที่สั้นหรือยาวไม่เท่ากัน ทั้งยังต้องริมรสความรู้สึกสุข ทุกข์ ขมขื่น หวานซึ้งตรึงใจ และอะไรอีกมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการกับสิ่งสิ่งนั้นอย่างไร เฮ้ย เยออนนะเยออน ฉันก็เห็นแกนี่แหละ ที่ทุ่มเททุกอย่างให้กับลูกกับผัว จนทุกวันนี้ต้องมากัดก้อนเกลือกินเนี่ย เมื่อก่อนมีหนุ่มๆหล่อๆรวยๆ กว่าคุณองอาจมาตามจีบ แกก็ไม่เคยแลเลย ถ้าเลือกคนอื่นมาเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่คุณองอาจ ป่านนี้แกกับลูกได้เป็นเถ้าแก่เนี้ย ร้านทองสบายไปตั้งนานแล้ว นงนุชรู้ดีว่าเพื่อนรักของเธอเมื่อครั้งยังสาว ป๊อปปูล่ามากแค่ไหน หนุ่มๆตามจีบจนกระไดบ้านแทบไม่แห้ง พอเพื่อนรัก ตกลงปรงใจมีครอบครัว ก็ต้องเจอกับมรสุมชีวิต เมื่อการพลัดพรากจากสามีไม่มีวันหวนกลับ ปัญหาที่เกิดทำให้เธอต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเพื่อนรักอยู่เสมอ ถึงแม้นจะต้องแลกกับเงินเจ็บส่วนตัว ทุกบาททุกสตางค์ของเธอเลยก็ว่าได้ คำว่าเพื่อนไม่ยิ่งใหญ่ แต่สำคัญที่สุดสำหรับเธอ สำหรับนงนุชแล้ว ใครหลายคนให้คำจำกัดความกับคำคำนี้ไว้มากมาย แต่สำหรับนงนุชแล้ว เพื่อนคือบุคคลที่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เขาคนนั้นก็จะยังคงเคียงข้างอยู่เสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือเลว และเวลาก็ได้พิสูจน์แล้วว่า เธอคือคนคนนั้นของเพื่อนรักเสมอ ยายออน ฉันก็เข้าใจแกนะ ว่าตลอดห้าปีนี้ ว่าแก ลำบากมากแค่ไหน แต่ฉันก็ไม่ไหวจริงๆ ถึงแม้นงานที่ทำอยู่จะมั่นคง เพราะเจ้านายให้ความเมตตาฉันมาก แต่มาช่วงหลังๆ ท่านดูแก่ไปมากเลยนะ ตั้งแต่หลานสาวของท่านได้รับอุบัติเหตุทางรถยนต์ ไหนจะงานที่ต้องหนัก ไหนจะเป็นห่วงสุขภาพของหลานท่าน ยิ่งมีหลานสาวเพียงคนเดียวด้วยแล้ว ทำให้ท่านวิตกกังวลเป็นอย่างมากเลยนะแก คิ้วบางย่นเข้าหากัน ดุจคล้าย คนใช้ความคิดเป็นอย่างมาก เฮ้ย พูดมาแล้ว ฉันละรู้สึกเพลียในหัวใจยังไงไม่รู้ หาพยาบาลมาช่วยดูแลหลานท่านที่บ้าน นี่ก็แทบจะหมดโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็ไม่มีใคร ทนได้เกินหนึ่งเดือนเลยนะแก คุณเธอทั้งขี้หงุดหงิด โมโหร้าย แถมยังเอาแต่ใจอีกต่างหาก ตลอดสามปีที่เข้าวนเวียนรักษาตัวในโรงพยาบาล อาการก็ดีขึ้นแค่นิดๆหน่อยๆเอง คุณหญิงเธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว หมอที่ไหนว่าเก่ง ท่านก็เสาะแสวงหามาดูแลหลานสาวของท่าน ถึงกับไปเทคโอเวอร์โรงพยาบาลเอกชน มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะแก เฮ้ย นี่แหละนะ คนรวย คนที่รวยก็ไม่รู้ทำบุญด้วยอะไร ก็เอาแต่รวยรวยรวย รวยขึ้นจนล้นฟ้า ส่วนคนจนกินข้าวแกงอย่างเราๆ กว่าจะลืมตาอ้าปากได้ ยิ่งกรณีของฉันด้วยแล้ว สามีที่เสีย ทิ้งหนี้ก้อนใหญ่เอาไว้ให้ ยิ่งแล้วใหญ่ ชาติทั้งชาติ ฉันคงไม่เข้าใกล้ คำว่าเศรษฐีเป็นแน่เลยแก แค่ให้ได้อยู่ดูลูก ประสบผลสำเร็จไปวันๆ ในช่วงของอายุ สิ่งนั้นมันทำให้ฉันอยากจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไป และฉันก็ขอบคุณแกมากเลยนะนุช ที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อฉันตลอดมา ขอบคุณมากเลยนะ ดวงตาคู่งามรื่นขึ้นมาด้วยหยดหยาดน้ำตา เมื่อคิดถึงช่วงชีวิตที่ดูแล้วว่า ที่ดูทีท่าว่าจะไม่มีอนาคตของตัวเองเลย ดีหน่อยที่มีลูกสาวคอยเป็นแรงบันดาลใจให้อยู่ในโลกใบใหญ่ใบนี้ต่อ เอาละแก ยังไงซะ ถ้ายายปีทำงานหาเงินได้แล้ว ฉันสัญญา ฉันจะทยอยหาเงินคืนแก ถึงแม้นมันจะเป็นเงินที่ก้อนใหญ่มากสำหรับฉัน แต่ฉันจะพยายามหามาคืนให้ได้ พอยายปีเริ่มทำงาน ฉันกับลูกอาจจะย้ายไปอยู่ห้องเช่า และให้ธนาคารยึดบ้านหลังนี้ไป เพียงเพราะว่าฉันจะได้ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย แล้วจะได้หักกลบกลบหนี้ไปในตัวเลย ถ้าทำอย่างนั้น ฉันก็คง ยังพอจะมีเงินเหลืออยู่อีกสักก้อน เพื่อไปเริ่มต้นใหม่กับยายปีลูกสาวน่ะ ปากบางเม้มเข้าหากัน เมื่อคิดถึงการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตอีกเรื่องหนึ่ง โอเคไหมเพื่อน ฉันขอโอกาสจากแกอีกสักครั้งนะ นะ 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 นะเพื่อนรัก ดวงตาคู่งาม วิงวอนเพื่อนรัก ออกไปอย่างหวังให้เห็นใจ เฮ้ย ก็คงจะอย่างที่แกว่าแหละ นี่แก ถ้าแกทำอย่างที่พูด แกไม่เสียดายบ้านหลังนี้หรอกเหรอ พ่อแม่อุตส่าห์ทิ้งมรดกบ้านหลังนี้ไว้ให้ ถึงแม้นว่าสภาพจะกลางเก่ากลางใหม่ แต่ก็อยู่ในย่านธุรกิจ ถ้าแกรอสักหน่อย ประกาศขายก็คงจะได้มากกว่าสิบล้านเป็นแน่ แสดงความคิดเห็นออกไปเพื่อหวังให้เพื่อนรักได้คิด นุชจ๋า เราคงจะสู้ดอกเบี้ยธนาคารไม่ไหวหรอก สิบล้านมันไม่ใช่ดอกน้อยๆเลยนะ เราไม่อยากให้ลูกสาวต้องลำบาก เราอุตส่าห์สู้กลั้นฝืนทนทุกอย่าง จนยายปีเรียนจบปีสี่มาได้ดังสมใจ ก็ถือว่าหนักเอาการนะแก จบมาแทนที่จะได้พักออกท่องเที่ยวเหมือนเพื่อนๆ แต่กลับต้องรีบมาหาสมัครงานทำเลย เพราะหนี้สินที่มีอยู่ ดอกเบี้ย ก็เป็นไฟลนก้นนะแก เฮ้ย แกเนี่ย ก็ดีนะยายออน ที่มีอะไรก็บอกกับลูกสาวตรงๆเลย ไม่ว่าจะปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ทำให้หนูปีรับรู้ และทำตัวเป็นเด็กดีอย่างนั้น ประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ในร่องในรอย แถมยังตั้งใจเรียนให้จบตามหลักสูตรอีกต่างหาก เห็นว่าได้เกียรตินิยมด้วยไม่ใช่หรอ อืม ใช่จ้ะ ฉันละภูมิใจในตัวลูกสาวมากเลยนะ ในข้อนี้ ดวงตาคู่หม่น ฉาบฉาย ทอประกายแสงแห่งความสุขออกมาแทบทันที เมื่อคิดถึงลูกสาวสุดที่รัก ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ปฏิบัติตัวได้ดีมากแค่ไหน พรุ่งนี้ฉันก็จะพาลูกไปสมัครงานที่โรงพยาบาลใกล้ๆนี่แหละ เห็นว่ารับพยาบาลเพิ่มอีกหลายอัตรา อืม ดีแล้วล่ะ นี่ จบจากคุยธุระกับแกแล้ว ฉันว่าจะเข้าไปที่โรงพยาบาลเอกชนของคุณหญิงท่านสักหน่อย ไปคุยกับผู้อำนวยการ ว่าหาพยาบาลพิเศษคนใหม่ ที่คุณหญิงท่านฝากไว้ได้หรือยัง พรุ่งนี้จะได้ให้คนรถมารับตัวไปที่คฤหาสน์ของท่านเลย แต่ เอ๊ะ บังออน ลูกสาวแกก็จบพยาบาลไม่ใช่หรอ ทำไมแกไม่ให้ลูกสาวไปเป็นพยาบาลพิเศษ ดูแลหลานสาวของคุณหญิงท่าน ที่บ้านเลยล่ะ ดวงตาคู่งามฉาบฉายแวววิบวับ รู้สึกตื่นเต้นในความคิดของตัวเอง ค่าตอบแทนดีมากเลยนะแก คุณหญิงเธอก็ใจดีด้วย ถึงแม้นหลานสาวของท่านจะวีนเก่ง แต่ฉันว่าหนูปีเอาอยู่ เพราะหนูปีทั้งเก่งทั้งฉลาด ปฏิภาณไหวพริบเป็นดีเยี่ยม จากที่ฉันประเมินนะแก ฉันคิดว่าลูกสาวของแกเอาอยู่ จ้องมองสบตากับเพื่อนรักด้วยแววตาที่แข็งขึง เพื่อทำให้เพื่อนเห็นด้วยกับความคิดนั้น อืม จะดีเหรอนุช ยายปียังไม่เคยทำงานจริงๆจังๆเลยนะ นอกจากฝึกงานตามโปรแกรมของชั้นปีแต่ละปีน่ะ นี่ ถ้าเกิดไปสมัครงานพรุ่งนี้ ถ้าเขารับ ก็ต้องไปทำงานจนกว่าจะผ่านโปรอีกตั้งหกเดือน กว่าเขาจะบรรจุให้เป็นเจ้าหน้าที่ประจำ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปมโลหะ เอาอย่างนี้บังออน ถ้าหนูปีสามารถดูแลหลานของคุณหญิงท่าน จนร่างกายพร้อมสามารถเข้ารับการผ่าตัดครั้งที่สี่ได้สำเร็จ ฉันนงนุช ที่ทำหน้าที่เลขาของคุณหญิงท่าน มานานหลายปี จะยกหนี้สิน ที่ให้แกยืมไป ให้แกหมดทุกบาททุกสตางค์ และฉันจะไม่ทวงเงินก้อนนั้นแกอีกเลย ดวงตาคู่หวานทอประกายแสงแห่งความจริงจังออกมาอย่างเปิดเผย ด้วยหวังให้เพื่อนรักเห็นด้วยกับข้อเสนอนั้น นงนุชเธอรู้สึกเหนื่อยเต็มทีกับภารกิจที่ต้องเที่ยวเข้าเที่ยวออกโรงพยาบาล เพื่อหาพยาบาลพิเศษ ตามคำร้องขอของนายหญิง และ เจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่นั้น ก็ไม่มีใครทนทำงานนั้นเกินได้หนึ่งเดือน เลยแม้แต่สักคนเดียวยายออน ถ้าเกิดหนูปีทำได้นะแก คุณหญิงมีโบนัสให้อีกต่างหาก ซ้ำค่าจ้างที่ได้รับแต่ละเดือน ก็ได้มากกว่าโรงพยาบาลเอกชนตั้ง สองถึงสาม เท่าเชียวนะแก ยื่นข้อเสนอให้เพื่อนรัก ด้วยหวังให้คล้อยตามข้อเสนอนั้น แต่เอ๊ะ ทำไมพยาบาลที่ผ่านมาถึงอยู่ได้ไม่ถึงเดือนละแก ฉันว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ ฉันยอมรับ ถึงแม้นว่าฉันจะรู้สึกดีกับค่าจ้างนั้น แต่ฉันก็ไม่อยากให้ลูกสาวต้องลำบาก หรือมีอันตรายนะแก ยายนุช แกคงไม่อยากให้เด็กที่แกรักเหมือนลูก ต้องได้รับอันตรายหรอกนะ ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมาแทบทันที เพื่อทบทวนความรู้สึกของเพื่อนรักให้ได้คิด อืม ไม่หรอกยายออน ฉันก็รักหนูปีมากเท่าๆกับแกนั่นแหละ ฉันก็คิดเสมอแหละว่าหนูปีเป็นลูกสาวของฉันคนหนึ่ง และฉันก็อยากให้หนูปี ได้ทดลองทำงานนี้ดู มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เกิดทำได้ขึ้นมาจริงๆ ฉันว่าบ้านหลังนี้ แกอาจจะไม่ต้อง ถูกธนาคารยึด แถมเงินที่ยืมฉันไป ฉันก็ยกให้โดยที่ไม่ต้องใช้คืน จบประโยคของเพื่อนรัก ความเงียบก็เข้าปกคลุมไปทั่วบริเวณกว้าง ก่อนที่ทั้งสองเพื่อนรักจะได้พูดอะไรต่อ เสียงประตูก็ถูกเปิดออก แม่นุชคะ ปีตกลงค่ะ ปีจะทำงานนี้ เสียงใสหวานดังขึ้นพร้อมๆกับประตูหน้าบ้านถูกเปิดออกกว้าง พร้อมกับร่างงาม ก็ก้าวผ่านธรณีประตูเข้ามาอย่างมาดมั่น คู่สนทนาทั้งสองหันควับไปมองผู้มาใหม่เป็นตาเดียวพร้อมๆกัน ลูกปี บังออนเบิกตาโพรงมองหน้าลูกรักตาเขม็ง ด้วยรู้สึกตกใจกับประโยคนั้นของลูกสาว เอ้า หนูปี หนูปีมาเหรอลูก มามามา มาให้แม่นุชกอดหน่อย ไหนแม่หนูบอกว่า ออกไปหาเพื่อนไง จะกลับบ่ายๆโน่นไม่ใช่เหรอ แต่ไง กลับมาเร็วอย่างนี้ล่ะ นงนุชกวีกวาดลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปหาเด็กสาวที่มาใหม่ ด้วยดวงหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ลำแขนเรียว ยื่นออกไปโอบกอด ลูกสาวของเพื่อนรัก อย่างสุดแสนรักยิ่ง สวัสดีค่ะแม่นุช หลังจากทำความเคารพเพื่อนรักของผู้เป็นแม่ ปีใหม่ ก็โอบกอดตอบ อ้อมกอดที่สุดแสนจะอบอุ่นนั้น อย่างไม่มีเกี่ยงงอน มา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 ลูก มานั่งคุยกับแม่ก่อน ดูสิ ไม่เจอหน้าตั้งนาน โตเป็นสาว แล้วก็สวยมากเลยนะคะ หนูปี สวยไม่แพ้คุณแม่ของหนูเมื่อครั้งยังเป็นสาวเลย ดีไม่ดี สวยกว่าแม่อีกต่างหาก หืม ยายนุช แกก็พูดไป เขาเรียกว่า สวยได้แม่ย่ะ คนถูกกล่าวอ้าง ประท้วงเพื่อนรักออกมาแทบทันที ด้วยไม่อยากให้ความสวยเป็นสองรองใคร แม้แต่กับลูกสาวเอง อืม อย่าไปฟังแม่เขาเลยนะหนูปี แม่นุชว่าหนูปีกินขาดค่ะ ในเรื่องของความสวย นงนุชพยับพเยอใบหน้าให้ลูกสาวเพื่อนรัก อย่างหวังให้เห็นด้วย แล้ว เออ เออ ที่หนูปีพูดเมื่อกี้ จริงหรือเปล่าคะ ที่จะไปทำงานกับคุณหญิงท่าน เจ้านายของแม่นุชนะคะ หนูปีรู้หรือว่าแม่นุชพูดอะไรอยู่กับคุณแม่นะคะ ถามหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆแทบทันที เมื่ออ้อมกอดคลายออกจากร่างบาง ค่ะ แม่นุช ปีมาทันได้ยินแม่ และแม่นุชพูดคุยกันพอดีค่ะ ว่าจะให้ดูแลผู้ป่วย หรือหลานของคุณหญิง เจ้านายของแม่นุชที่บ้าน แถมมีค่าตอบแทนที่งามมากๆค่ะ ปีขอโทษที่แอบฟังที่แม่คุยกันนะคะ ถึงแม้นจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ปีก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ มือบาง ประสาน พนมยกขึ้น ก้มศีรษะลงจรดปลายนิ้วระหว่างคิ้ว แสดงกริยาขอลุแก่โทษ สองเพื่อนรักออกไปอย่างหวังอภัย <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูปี ดีเสียอีก แม่นุชจะได้ไม่ต้องอธิบายหลายครั้ง แม่เราน่ะเป็นห่วง แต่แม่นุชว่ามันก็น่าลองเสี่ยงดูสักตั้งนะคะ เกิดจับพลัดจับผลูหนูปีสามารถดูแลหลานสาวของท่านได้จริงๆ หนูปีก็จะได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่ามากเลยนะคะ นงนุชพยายามเสนอผลประโยชน์ที่จะได้รับ ประกอบกับการตัดสินใจนั้น ซึ่งเธอแอบพอใจกับดวงตาคู่งาม ของลูกสาวของเพื่อนรักที่ทอประกายแสงออกมาอย่างมุ่งมั่นยิ่งนัก ค่ะ แม่นุช ปีรับทำงานนี้ค่ะ และปีจะพยายามทำให้สำเร็จให้จงได้ เพื่อแลกกับที่แม่จะไม่ต้องถูกธนาคารยึดบ้านหลังนี้ไปขายทอดตลาด ดวงตาคู่งามฉาบฉายไปด้วยความมุ่งมั่น หัวใจดวงน้อยเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง